เกมนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงและมีเลือดสาดอะไรงี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลย สร้างมาจากเรื่องจริงด้วย เอาตายแล้วทีนี้ สร้างมาจากเรื่องจริงเนี่ยนะ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับมาอยู่ในเกม The Door You Can Never Open นะครับ หรือประตูที่คุณไม่สามารถเปิดได้เลยนะครับ เกมนี้เนี่ยเขาอธิบายไว้แค่ คุณเป็นลูกสาวที่ต้องมาดูแลกับชายแก่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ได้มีอธิบายอะไรเพิ่มเลยนะครับ ชายแก่ที่พูดถึงน่าจะไอ้นี่แหละนะครับ ไม่ได้มีอธิบายเรื่องความเป็นมาเลยนะว่าเรามาดูแลชายแก่ได้ยังไง นิวเกมเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เขาตั้งใจให้มันแหลกหรือเปล่า ทำไมมันแหลกๆอ่ะ เขาตั้งใจให้มันแหลกหรือเปล่าเนี่ย แหลกมากเลยนะ มันแบบ สามสิบ เอฟ พี เอส อ่ะ เพราะมันเป็นเกมแนวแบบ พี เอส หนึ่ง อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งผมชอบนะ พี เอส หนึ่ง พี เอส สอง อะไรอย่างงี้มัน เออ ไม่ต้องพูดมาก ไอ้คนแก่อยู่นี่ใช่ไหม กดย่อได้ไหม ย่อไม่ได้ อันนี้น้ำอะไรเนี่ย มันใช่ที่อ่างอาบน้ำจริงหรือเปล่า ทำไมมัน แล้วมันมาแช่อย่างงี้คือมัน ถ้าแช่อย่างงี้นี่คือตายหรือยังเนี่ย เหมือนเลือดเลยอ่ะ เหมือนไม่ใช่น้ำ ให้ให้เลือกคำถามได้ด้วยนะครับ อันนี้คือจุดๆๆ ทุกอย่างปกติดีไหม พ่อ อันนี้พ่อเหรอเนี่ย ในเว็บเห็นบอกคนแก่ แล้วก็เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้แล้วกันนะครับ อันบนแล้วกันนะ ทุกอย่างโอเคดีไหมพ่อ ปึ๊บ เมื่อวานเนี้ย อ้าว เมื่อวานนี้ฉันฝันแปลกๆอะนะ มีบางสิ่งโผล่มาในฝันนะครับ มา มาที่นี่นะ เฮ้ย มาที่นี่นะว่าจะมารักษาฉันอะไรเงี้ย แล้วฉันก็ตอบตกลงไป เอาตายห่าแล้ว พ่อตรู แล้วมันปึ้งๆอะไรเนี่ย ตะกี้นี้มันบอกว่า มีใครบางคนมาในฝันนะนะ ฝันว่ามีใครบางคนมาอยู่ในบ้านนี้นะครับ แล้วมาบอกว่าจะรักษาฉัน แล้วฉันก็ตอบตกลงนะ พ่อ พ่อเราว่างั้นนะครับ แล้วปึ้งๆนี่คืออะไรใจเย็นก่อน อ่ะ เปิด เปิด อ๋อ ไม่ได้เคาะประตูนี้ใช่ไหม มีทางขวาทางซ้าย แล้วมันปึ้งๆอะไรกันนะไปขวาก่อน หุย รูปภาพอะไรเนี่ย ใช้โทรศัพท์กดคลิกขวา ให้รีเซ็ตกล่องไฟที่อยู่บนพื้นนะครับ บนพื้น และทางนั้นมันคือทางลงชั้นล่างใช่ไหม เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันชั้นล่าง นี่แบบประตูที่มีคนมาเคาะอะ รูปภาพอะไรอีกแล้ว อ่ะ ปล่อยโทรศัพท์ไปก่อน เปิดไฟก็ไม่ได้ ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ วิ่งไม่ได้ด้วยนะ เอ๊ะ เปิดไม่ได้ หรือต้องลงชั้นล่างถ้าอย่างนั้น มันขึ้นว่าให้กดโทรศัพท์ตรงนั้นแสดงว่ามันต้องลงชั้นล่างใช่ไหม อ่า ลงก็ลง ปึ๊บมาแล้ว เฮ้ย นี่เสียงหมานะครับ โฮงๆอยู่ตรงนั้น ไหนน้องหมา นี่ไงน้องหมาอยู่นี่ เจออะไรอ่ะน้องหมา เดี๋ยวขอสำรวจก่อน ปล่อยน้องหมาไปก่อน เฮ้ย เปิด เปิด เปิดหน้าต่างได้ เพื่ออะไรเนี่ย ข้างนอกนู่นอะไรอ่ะ รถเหรอ รถหรืออะไรไม่รู้นะครับ อ่ะเจออะไร ตายแล้ว ตายแล้ว นั่นแหละวิ่งไปเลย นั่นแหละ ไปเลยลูกพ่อ อ้าวแล้ว แล้วลูกพ่อหายไปไหนล่ะ เอาตายแล้ว ลูกพ่อหาย ตัวนี้คือเปิดหน้าต่างได้ เปิดเพื่ออะไรอีกแล้ว ไม่ต้องเปิดหรอก ชึบ มีห้องนอนนะ มีห้องนอนมีคอมอยู่นี่ด้วย เล่นได้ไหม เล่นไม่ได้ รูปภาพ รูปภาพแต่ละภาพ ใครมัน ใครมันสรรหาภาพมาติดในบ้านแบบนี้เนี่ย ภาพเหมือนว่า เออ หัวใจนะ ปักติดอยู่กับต้นไม้สักอย่างหนึ่ง แล้วก็เปิดหน้าต่างได้เหมือนเดิม มีบ่อน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ เฮ้ย เปิดกดได้ สักวันหนึ่งฉันอยากจะสัก สักลายสักอันนี้นะ คืออยากสักอันเนี้ยไว้บนตัวนะครับ ลายนี้ อันนี้อีกห้องหนึ่งใช่ไหม ห้องน้ำ เออ แล้วไอ้ ไอ้พ่อ ไอ้พ่อมัน เดี๋ยวนะ ผมขอขึ้นไปดูพ่อก่อนได้ไหม นอนตายไปหรือยัง พ่อยังอยู่ดีใช่ไหม อยู่ดีที่นี้คือยังนั่งอยู่ดีนะ ไม่รู้ยังหายใจอยู่หรือเปล่า งั้นเดินไปต่อกันไอ้ตรงที่น้อง น้องหมาตะกี้นี่เห่านะครับ มา มาแล้ว น้องหมาน่าจะหายไปแล้วนะ ดูจากท่าทางแล้ว เปิดอะไรไม่ได้เลย ตู้เย็นเปิดได้ เปิดเพื่อ หิวเหรอ ตรงนี้เปิดอะไรไม่ได้ นี่ไง เปิดได้แค่หน้าต่างนะครับ อย่างอื่นเปิดไปได้เลยนอกจากตู้เย็น ปิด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  ตกใจ ตกใจอีกแล้ว ฉันวาดอะไรไม่ได้มาหลายเดือนแล้วแหละ ทำไมบ้านมันเละอย่างนี้เนี่ย รู้เหมือนกันมองไม่ออกนะ มืดมากเลย อ๋อนี่ไง ไฟใช่ไหม อ๋อกาวในที่นี้ อ๋อกาวฟอร์ ลืมอ่านคำว่าฟอร์ ไปอ่านคำว่ากาวก็อ่านเป็นพื้นเฉยเลย กาวฟอร์คือชั้นล่างนะครับ นี่มีคนโดนควบคุมนาฬิกาสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า เปิดไฟ อะไรมีเลขหนึ่งสามตัว มีโน้ตเขียนอยู่นะครับ กล่องไฟนี้มีปัญหาบางอย่างอะนะ เธอเนี่ยต้องทำสามขั้นตอนนะ เพื่อสามารถกลับมาใช้งานได้ สามขั้นตอนที่ว่าใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดกิโลวัตต์ สามสิบแปดกิโลวัตต์ ยี่สิบเอ็ด สามแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบแปด อันนี้คือมันจะมีบอกอยู่ใช่ไหม แต่อันล่างสุดมันขาดไปนะครับ อันนี้คือหนึ่งเท่ากับห้าสิบเจ็ดกิโลวัตต์นะครับ สองเท่ากับสามสิบแปดกิโลวัตต์ สามเท่ากับเครื่องหมายคำถามก็คือไม่มี ไม่ มันถูกฉีกขาดไปนะครับ ที่มีอยู่คือห้าสิบเจ็ดกับสามสิบแปดใช่ไหม งั้นแสดงว่าอันล่างสุดน่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ งั้นก็สามใช่ไหม สาม แล้วก็สอง แล้วก็ หนึ่ง สามสองหนึ่ง ผิด แล้วมันจะมีตัวอะไรมาหลอกเราไหมเนี่ย สามสองสาม ถูกแล้ว มีสีเขียวอันนี้นะครับ อันล่างสุด แล้วก็ เดี๋ยวนะ อันแรกก่อนนะ อันแรกนี่คือที่ผมลองเมื่อกี้ใช่ไหม สาม สอง สาม เออ ไม่ถูกแล้ว แล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ถูก เหลืออันหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ หนึ่ง สาม สอง ถูกแล้ว ไฟติดยัง ติดแล้วนะครับ เอาโทรศัพท์ อ๋อ นี่ เอ้ย มันเลื่อนได้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้มันเลื่อนได้นะ เออ พูดว่าเลื่อนได้แล้วมาเปิดหน้าต่างดูนี่คืออะไรเนี่ย ตรงนู้น ตรงไหนคือหน้าต่าง ไอ้นี้ใช่ไหม ตรงสุดทางเดิน ตรง ถ้าสุดนู้นคือจะเป็นไอ้ห้อ ไอ้ที่พ่อเรานอนอยู่ใช่ไหม ตรงนี้คือเป็นประตูที่ตอนแรกมันตันน่ะ เราเปิดไม่ได้นะครับ ช่วยพ่อกลับไปที่เตียงนะครับ ช่วยพยุงพ่อกลับไปที่เตียง มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม มันจะไม่มีอะไรคำพูดเปลี่ยนแปลงแถวนี้ใช่ไหม จะเปิดไว้เพื่ออะไรหน้าต่าง ถ้าหน้าต่างมันเปิดได้นี่มันต้องมีอะไรสิ ขอสำรวจสักครู่หนึ่งนะครับ วิ่งไม่ได้นี่น่าจะไม่มีอะไรให้วิ่ง หรือมันจะบังคับวิ่งเอง สมมติถ้ามีอะไรให้มันวิ่ง ขอเช็คหน่อยแล้วกันนะครับ นี่คือห้องพ่อเหรอใช่ไหม ไม่ใช่พ่อแอบมาอยู่แถวนี้แทนนะ เปิดไปก็ได้นะครับ จะรู้ว่าเราไม่ถูกแล้ว แต่แล้วน้องหมาหายไปไหนแล้ว อ๋อ รถจริงด้วย รถบรรทุกนะครับ มีมอเตอร์ไซค์อยู่นี้ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นี่มันไอ้นี่ที่ที่เขียนปูนอะ เขียนดินเขียนทรายอะไรอย่างงี้นะครับ มองเป็นมอเตอร์ไซค์เฉยเลย ขึ้นมาปุ๊บ ว่าไงพ่อ คลิกพ่อก่อนนะครับ อ้าว มืดเลยทีนี้ ปึ๊บ อ๋อ อ้าว ที่ที่ไหนเนี่ย นี่ห้องพ่อเหรอเนี่ย แล้ว แล้วมันจะกดวีลแชร์ได้เพื่ออะไรเนี่ย อ่ะ กดพ่อดูก่อนนะครับ สิ่งที่พ่อฝันถึงในความฝันน่ะ มันกลับมาหาพ่ออีกแล้ววันเนี้ย ให้เลือกคำถามนะ อันแรกคือเมื่อไหร่ล่ะ อันที่สองคือมันแค่ฝันอีกอันนึงนั่นแหละ เอาถามว่าเมื่อไหร่แล้วกันนะครับ พ่ออาจจะพูดจริงก็ได้ พ่ออาจจะเจอตอนเราลงไปเปิดไฟอ่ะ อาจจะแบบ เอ่อ ไม่รู้ <laughs> อ่ะ เมื่อไหร่ล่ะแล้วกันนะครับ เขา เขาอยากจะพบคุณนะ แสดงว่าเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าฮีอย่างนี้ อ่า ภารกิจมันขึ้นมาบอกนะ อันนี้ไง เวลาถ้าเสร็จแล้วมันจะขีดค่าใช่ไหม ภารกิจอันล่าสุดนะครับ ให้ไปอาบน้ำ ให้เราไปอาบน้ำนะครับ พ่ออยู่นี่ดีๆนะ ไอฮีที่ว่านั้น ไอเข่าที่ว่านั้นน่ะ ระวังด้วย ระวังโดนตบหลัง เข็มฉีดยาทั้งอย่างหนึ่งนะครับ เฮ้ย ใส่หมวกได้เหรอ ไอหมวก หมวกโปรดของพ่อฉันเลยแหละ กดวีลแชร์ล่ะ พ่อของฉันเนี่ยจะเจ็บมากเลยนะ ถ้า ถ้าเดินเนี่ย ก็เลยต้องมีวีลแชร์ใช่ไหม อ่ะ เปิดให้เอ เปิดหน้าต่างให้ไอ้เข่านั่นมาโจมตีพ่อแล้วกันนะครับ ล้อเล่น ไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะเปิดประตูไปออกไป take a shower ก่อน อ๋อ ห้องชั้นสองใช่ไหมโอเค ห้องชั้นสองนะครับ แล้วห้องนี้ตอกไม้ไว้เพื่ออะไรอ่ะ ใช่ไม้ใช่ไหม มันมืด ใช่แหละ นี่ไงไอ้ห้องตรงที่ผมที่ผมบอกที่เห็นมาจากตรงนั้นนะครับ เอ้ย ภาพที่กดได้เนี่ย ฉันเป็นคนวาดสิ่งนี้เองแหละ ประมาณปีที่แล้วน่ะ ปิดประตูให้พ่อแล้วกันนะ เดี๋ยวไอฮีนั่นมาอีก shower ห้องนี้ป่ะ หรือ shower ห้องล่างสุดนู่นเลย ฉันไปอาบห้องอื่นดีกว่านะ แสดงว่ารังเกียจรังเกียจน้ำที่พ่อตัวเองอาบแต่น่าจะห้องนี้แหละนะ ห้องตรงข้างห้องนอนนี่น่าจะห้องเราหรือเปล่า อยู่ชั้นล่างก็เห็นมีคอมด้วย อ้าวตกใจหมดยังไม่ทันกดอะไรเลย อ่ะ take shower แล้วนะครับ หน้าจอเปียกไปหมดเลย เฮ้ย ให้มองดิ มันน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครมาเดินได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงดังจ้อแจ๊แจ๊เหมือนคนเปียกเท้าอ่ะ เอ้ย เปียกน้ำอ่ะ เปียกเท้าอ่ะ น้ำเปียกเท้า เสียงมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย นี่เสียงคนวิ่งไปทางขวานู่นน่ะ วิ่งหรือเดินไม่รู้ หรือเคาะประตูสักอย่างหนึ่งไปทางขวาเนี่ย แล้วอาบน้ำเสร็จได้ยังล่ะ แล้วมันก็วิ่งกลับมาอีกแล้ว มันมาแล้ว มันเปิดประตูมาแล้ว ใครเนี่ย ออกไป นี่ไอฮีที่เขาว่าไหมเนี่ย ไอฮีที่พ่อว่าไหมเนี่ย ออกไป เดี๋ยวใช้คาราเต้ซัดหน้าเลย ออกไปดิ เอ้ย ตกใจหมด ว่าไง เอ๊ะ ตะกี้เราเราโดนไอฮีนั่นกัดนะ แล้วเราก็ตื่นมาตรงเตียงพ่อ หรือหรือแล้วกลายเป็นเล่นเป็นคนพ่อเนี่ย จริงด้วย ฉันได้ยินลูกสาวของฉันกรี๊ดน่ะ อู้เจ็บ นั่งวีลแชร์ไม่ได้เหรอ อู้เจ็บเหรอ แล้วทำไมไม่นั่งวีลแชร์อ่ะ เจ็บ ถ้ามันจะล้ม ผมว่าน่าจะล้มแน่เลยสมมติถ้ามันแดงจนสุดเนี่ย งั้นค่อยๆเดินไปแล้วกันนะครับ กดรัวๆเนี่ย <laughs> และและไอ้นั่นคือไอฮีที่เขาว่าไหมน่ะ เห็นมันบอกอยากพบคุณด้วยไง พบคุณคือพบลูกสาวนั่นแหละนะครับ อยู่นิ่งก่อน หน้าเริ่มแดงใจเต้นแรงทุกทีที่เจอเธอแล้วเนี่ย ลงมาต่อ ทำไมสายตาพ่อมันดูสว่างกว่าสายตาลูกอีก ใกล้ถึงแล้ว ไฟมันกระพริบด้วยทำไงดี มันบอกอยากพบคุณไอเดานะ ไม่รู้ใช่ไอฮีนั่นจริงจริงหรือเปล่านะ ไอเขานั่นน่ะ อยากพบคุณแต่มากัดหน้าเฉยเลยเมื่อกี้นี้ผมสามร้อยหกสิบองศาโชว์นะครับ แล้วมันก็มาอยู่ข้างหลังก็ไม่คิดว่ามันจะเดินมาอยู่ข้างหลังไง ทำไมมีควันออกมาด้วยอ่ะ เปิดหน้าต่างมาก่อน เตรียมทางนี้ เออ สำเนียง เตรียมทางหนีไว้นะครับ ก็ไม่รู้พ่อมันจะปีนได้หรือเปล่านะ เพราะว่าพ่อ ดูดิ มันมีควันด้วย รู้มาถึงห้องนี้เลย จ้าเอ๋ เฮ้ย จะ จะ จะหายใจแรงทำไม เอ้า ร้องไห้ ทำไมลูกสาวตัวเองตายไปแล้ว แน่ๆเลย เร่งทำไมใช่ไหม พ่อบอกเร่งทำไม การตัดสินใจของฉันเนี่ย จะมีแต่ทำให้ลูกของฉันเจ็บไปเรื่อยๆนะ ฉันควรที่จะไม่ทำข้อเสนอกับพวกปีศาจอีกแล้วแหละ จากพ่อ การตัดสินใจของฉันเหรอ การตัดสินใจของฉัน คือการตัดสินใจของพ่อนะครับ ทำให้ลูกสาวของเขาก็คือตัวที่เราเล่นตอนแรกน่ะเจ็บอยู่ตลอดเลย แสดงว่าคนที่พ่อบอกว่าไอ้เขาที่ว่าน่ะ ที่ว่าอยากเจอลูกสาวคือตัวที่เราเล่นนะครับ อาจจะเป็นปีศาจอย่างที่พ่อว่าก็ได้ อาจจะเป็นแบบไปเสนอกับปีศาจอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตอนแรกบอกว่าเข้าฝันใช่ไหมว่าจะมาอะไรจะมารักษาให้ใช่ไหม จะมารักษาอาการเจ็บขาอะไรอย่างงี้มั้ง <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้พ่อเราป่วยอะไรบ้างเหมือนกัน อาจจะดีว่า อาจจะดีว่าต้องแลกกับชีวิตลูกสาวตัวเองอะไรอย่างงี้ ถึงจะฮิวให้ ถึงจะ ถึงจะรักษาให้อะไรอย่างงี้นะครับ ข้างล่างเขียนว่าจบ จบส่วนในเรื่องของอัลฟาแล้วนะครับ สามารถ support เกมอินดี้พวกนี้ได้ด้วยการรีวิว รีวิวเกมนี้นะครับ ในเว็บ itch dot io นะครับ ก็คือแค่อัลฟาเองแสดงว่าต้องมีตัวเต็มแน่นอนนะครับ เตรียมตังรอไว้แล้ว <laughs> ต้องมีตัวเต็มแน่นอนนะครับ เออรอเลยแล้วกัน ผม ผมว่าน่า ในเรื่องมันน่าสนใจนะ จะมีอะไรต่อนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือไม่ก็อาจจะแบบในเรื่องก่อนหน้าที่จะมาเป็นอย่างนี้ก็ได้แบบว่าเราจะเล่าในฝันของพ่ออะไรอย่างนี้นะครับ ว่าในฝันเจออะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ กด enter เพื่อปิดเกมใช่ไหมอ่ะปิด เออปิดจริงด้วย ก็นะ ก็ถือว่าดีนะ สนุกมากนะครับ ลุ้นที่สุดแล้วมั้งตั้งแต่ผมแคสมาตั้งแต่แรกเกมนี้เป็นเกมที่ลุ้นที่สุดแล้วมั้งนะครับ ไม่ มันขนลุกตอนที่ผมสามร้อยหกสิบองศาแล้วมันมายืนข้างหลังนี่แหละ ก็ไม่คิดว่าสามร้อยหกสิบองศาปุ๊บมันจะมายืนข้างหลังไง อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็คิด ก็คิดจะกวนๆมันเฉยๆแบบสามร้อยหกสิบองศา no scope อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มาข้างหลังจริงๆ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะมานะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วย แล้วกดคอมเมนต์ด้วยถึงจะไม่อยากจะคอมเมนต์ก็ตามนะครับ ก็ถ้าใครอยากผมเล่นแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เกมแบบนี้ผมเดี๋ยวผมหามาเรื่อยๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ